สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระมานำเสนอนะครับ มีพระมาสององค์มานำเสนอนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานรุ่นช้างคู่ครับ รุ่นช้างคู่ปีสองหกนะครับ ยอดนิยมนะครับ แต่กล่องเนี่ย ก็อาจจะมีการชำรุดนะครับ กล่องจะชำรุดนะครับ แต่เป็นกล่องเดิมเลยนะครับ กล่องเดิมจากวัดเลย กล่องจะอาจจะชำรุดบ้างครับ กล่องชำรุดนะครับ แต่องค์พระนี่สวยงามมากครับ สวยเดิมนะครับ องค์พระ กล่องอาจจะชำรุดนะครับ แต่องค์พระนี่สวยเลยนะครับ พิธีพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ ปีสองหกนะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ ปีสองหกครับ หลวงพ่อเงินช้างคู่สองหกนะครับ กำลังนิยมกำลังแบบราคากำลังแบบขึ้นแบบพรวดพราดพรวดพราดเลยนะครับ เดี๋ยวดวงแรกก่อนนะครับนี่ครับ น้ำทองกระจายทั่วองค์เลยครับ น้ำทองกระจายทั่วองค์เลยครับนี่ครับ ครับ พิธีปลุกเสกดีนะครับ พระ หลวงพ่อเงินนะครับ ช้างคู่ปีสองหกนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมกล่องเดิมเลยครับ น้ำทองกระจายครับทั่วองค์ครับ องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับ
พรุ่งนี้หมอนัดแม่แม่
องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สวยเดิมทั้งคู่เลยครับ พระสวยเดิมทั้งคู่เลย น้ำทองกระจายเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ หลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ละนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สวยเดิมเลย พร้อมกล่องเดิมเลย รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ร้านดวงดีไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ ร้านดวงดีไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ แต่พระเครื่องดวงดีนะครับ มีแบ่งสององค์นะครับ มีแบ่งสององค์นะครับ องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ